เมื่อครั้งองค์พระรามเดินตามจากพารา ติดตามนางสีดาในดงป่า
ก๋วยเตี๋ยว สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่กำลังรับชมตุ๊บตั๊บไก่ทอง Official แล้วก็ตุ๊บตั๊บไก่ทองแฟนเพจนะคะมื้อนี้พี่น้องค่ะอ่ามาร่วมเดินสายกับไอแมนค่ะพี่น้องขวัญใจแฟนๆหมอลำขวัญใจแฟนๆค่ะ หลังจากที่เปิดวง ไปเปิดวงนำเพิ่นแล้วก็บ่ได้ไปเดินสายนำเพิ่นจักเที่ยพี่น้องก็มันยากยากเรียนค่ะพี่น้องค่ะยากเรียนยากสอบยากหยังต่างๆนานาก็เลย เออ รับจ็อบซะก่อนค่ะ รับจ็อบไลฟ์สดซะก่อน แต่ว่าอั่นตอนนี้ก็รับคือเก่าค่ะไลฟ์สด แต่ว่าอั่นคันว่างจากทางวงทางหยังก็ไปไลฟ์สดคือเก่าจั่งซี้แหมค่ะ เอิ้นใช้เอิ้นหาเด้อพี่น้องเด้อบ่แพงค่ะบ่แพง นี่ค่ะ บรรยากาศฝนตกปรอยๆฝนตกรินๆนะคะจักสิได้เล่นบ่ได้เล่นพี่น้อง แต่ว่าก็รอปาฏิหาริย์อยู่ค่ะพี่น้องค่ะก็กำลังตั้งเวทีอยู่ค่ะเครื่องเสียงไฟนะคะ
บรรยากาศรอบๆค่ะ
บรรยากาศรอบๆค่ะกว้างกว้างพี่น้องหัวหน้านะคะหัวหน้า <laughs> ผมมาแถวมันไล่ออกแล้วบ่
ไรแล้ว
<laughs>
มามาเซ็น
เป็นสัญญาบ่
มาอยู่ประจำ
เป็นไงนางเอกสาวเป็นยังไง <laughs> หัวหน้ายากอยู่กับพี่น้องเดี๋ยวจะมาไทย <laughs> ไอ้ไทยใดเนี่ย <laughs> กำลังติดตั้งเวทีอยู่นะคะ
พี่เนทอันนี้มันต้องใส่เพิ่มไหมอ่ะ
ฝนตกนะคะ ทุกคนค่ะ ขอกำลังใจหน่อยนะคะมีพี่น้องแผนกอ่าไฟแผนกเวที สูงประคับนั่งร้านห้าร้อยห้อง
ก็สิหลายห้องดอก
<laughs> เอางานบสนาเนาะเอาสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีพี่เก๋กามันดีค่ะ
อันนี้พี่เก๋ ถ่ายได้บ่นี่
เรื่องไหนกินข้าวกินน้ำไปอยุเต้นชวนตัวเตี๋ย
ฮะ
อันนี้พี่เก๋
ยุเต้นชวนตัวเตี๋ยไปจังไหน
กินข้าวกินน้ำกินข้าวกินน้ำไปตำหุง
ไปล้ำ ตำให้กินแน่
นี่ดิกินบ่
พี่เก๋ค่ะ
แม่ค้าตำแซ่บนะ YouTube
สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปค่ะสุภูทุกคนค่ะ
อืม นี่สาวเกจามารีที่คนถามหาพี่น้องค่ะ
ใครผู้ใด
เขาถามหาหลายๆดังครับได้ติดต่อกันคลิปกินหมูกระทะเนาะ
โอ้
<laughs>
อันถามเราอยู่ได้ว่าอัน เจ้าสิเป็นผู้ใดว่าอันเล่นแกล้งกัน
อ๋อคอนเทนต์เตี๋ย
ถามกันคอนเทนต์ว่าจะถามเราอยู่ไหมจ๊ะเจ้าสิเป็นไผ
อืม
อันเจ้าจะเป็นผู้สั่งหรือให้ข้อยเป็นข้อยเป็นผู้สั่งไปเอาเนี่ยเจ้าเป็นคนทีม
เฮ็ดดี
บ่มึงไปเลยมาเด้อนะเพิ่นว่ามึงไปเลยมึงมึงเฮ็ดเลยสันมา
อืม
แต่เขา
เอ้ยจ๋าก็เฮ็ดดีเด้
เออ
เป็นนักแสดง
ได้
เป็นอันธรรมชาติครับเป็นแบบว่าคือจังด่ากันอีหลีเนาะแหม
เออเออ ด่ากันอีหลี
<laughs>
กินว่าตำหุ่งจะไปตำให้
อือฮึ
ไปไปเฮาไปครัวไปครัวกับพี่น้องไปครัว
เออ จ้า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 หาไอ้เหนียวก่อน ฝนตกกับพี่น้องค่ะโอ้ยจะได้เรียนวันเนี้ย กำลังจะออกไปขายบัตรพี่น้องฝนตกจ้า เนี่ยเฮ็ดผมทรงนางงามคนเดียวคนเดียว นะ อะไรเงี้ยดอกจะวายจากกู เพชรเรียบบ่พี่น้อง โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศดอก
นะคะกำลังไหว้พระนะคะ
สอดแจ้งค่ะ ป้าหนาคือจางแท้ ไอเชิญนะคะพี่น้องแล้วก็นางเอกเหมียวลัคนานะคะ นี่แหละพี่น้องวิถีชีวิตหมอลำนะคะ แจ้งจางปางนะพี่น้อง มาดูความชุลมุนนะคะหลังจากแล้วนะคะพี่น้อง ต่างคนต่างเก็บของค่ะ พอกันน้องคล้ายค่ะแม่ ไปแม่ไป นี่นะครับพี่น้องค่ะบรรยากาศเด้อ ไอ้ พอกันน้องคาย ไปอีกไปอีก ไปกับพี่เมียวไปกับพี่เมียว จ้า บายค่ะ เอ้า
โอ้ยยูทูบเบอร์กูมันเงิน
<laughs> มองไปไหนกันไทยดิ ไปกับพี่เหมียว ผู้จัดการนะครับบอสใหญ่นะคะ
อ๋อคุยกันแล้วใช่ไหมว่าไปด้วยกัน
แมนพอจะแฟนก็บอสไทย
โอ้ย
บรรยากาศก็บอสไทย
ก็จะจ้างน้องน้องตุ๊บตับนี่แหละเป็น
เออเป็น วิทยาบ่
เป็นคอนเทนต์เออเขาเรียกว่าตำแหน่งอะไรนะ
อืม
content marketing เออนั่นแหละ
อืม ประจำวงเตีย
เออใช่จะจ้างเดือนละหกหมื่นไม่รู้จะเอาไม่เอาก็ต้องถามน้อง
หนัก โอ้ เอาค่ะเอา มัน
<laughs> ถือของตลอด
ยิ่ง ยิ่งใหญ่เสเหลือเกิน
เออยอมรับยอมรับเออโอเค
ค่ะ ค่ะ
เจอกันงานต่อไปวันที่สี่เนาะ
น้องน้องคายบ่
บึงกาฬลูก
เออบึงการคอยลงพระเอกแมนบึงการเด้อ <laughs> บึงการเด้อค่ะเด้อใครว่าผิดว่าหันคอยน้องคายซั่น <laughs> สู้ๆเด้อ คือบ่ล้างหน้า ผมเมียนของก่อนบ่ หนาวบ่หนาวบ่ หนาวบ่ เฮลหนาวบ่ อย่าแตกกันไร หนาวบ่ หนาวบ่
ฝากน้ำเนี่ย
หนาวบ่
กูหนาวให้หาแดกใส่มึงก็นอนรู้สึกกหนาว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 
ถ้าก็มาจับก็มาหนาวไปอยากได้ดมกีน้อยว่าปลูกเจี๊ยบอ่ะไปดมปลูกเจี๊ยบ
ดมให้ดมขาด
เขาไปเก็บ
ตุบตับเอ้ยดมแล้วดมอีก
เออ
มึงคิดเบิง
เออ
กูดมแล้วหากใส่กู
สกปรกเนาะ
กูให้อภัย
เออเพราะว่าเป็นปลูกน้อย
เขาดมเหล้าแล้วเขากุยเขาเลยหัก
เออเนาะ
ชุดล่ำภาษาเถื่อ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายนะครับ
ค่ะเมื่อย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 บ่
เมื่อยจ้ะ
อันนี้พ่อลานนะคะ
ไปบ่มือเงินน่ะ
ไปไปไปที่ห้อยข่อยบ่
เงินทอนละเนาะไอ้นั่นคือบ่ป่าหมาก็
อีนั่นติดงานติดเรียน
อ้วนแล้ววะเดี๋ยวนี้
โอ้ยมาถ่วงเขาอ้วนเขาอย่างเนาะสู่
เอาจะขีดจ้อยกว่านี้เนาะ
อันนั้นเด้อกินกินอิ่มนอนอุ่นเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ แต่สนุกดี
สู้ๆบ่
คนไทยล่ะ เหนื่อยไหม
สู้บ่
สู้ครับ สู้อีหลีครับ
เมื่อยแต่ว่าอยากได้เงิน
อ๋อเข้าไทยแล้ว
<laughs>
เข้าไทยสมัครแล้ว
พี่หน่อย
เฮลเอาแม่ เมื่อครั้งองค์พระรามเดินตามจากพาราติดตามนางสีดาในดงป่า